เห็ดถั่วเรานะทุกคน เห็ดถั่วเราแก่นะคะ แต่ว่าได้ฝนแล้วแบบ อวบมากใหญ่มากเนอะ กลางเดือนนะ เห็นบ่ซุ่มดำซุ่มแก่เราเป็นหมึกลงมาค่ะ ซุ่มแก่เราเป็นหมึก ซุ่มยังไม่แก่ก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้เสียดายมากบ่ทันนะทุกคน ดำลงไปหมดแล้วนะ ใหญ่มากตอนนี้น่ะ ได้ฝนนะ ดอกอวบมาก มาดอกแกงสิค่ะนี่ดอกอ่อน กำลังขึ้นมาอีกนะ ฝนตกก็มาเรื่อยๆเลยนะ เฮ้ <laughs> Men inte de som svart. Black där. Det kan inte.
Aha. Auto.
Ja, ja. Det bara vit. Mm. Mm. ใหญ่ขึ้นมาหัวดำเลยนะพวกนี้เนี่ย คือ ก็อยากบอกว่าแกจะเกิดนะทุกคน เห็นปะ ขึ้นมากับแบบหัวดำเลยอะ่ะ แก่ตั้งแต่เกิดครับ มันก็กินไม่ได้เราก็เอาแต่ซุ่ม บะสั้นดำไปนะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ไม่น้อยไม่น้อย พอปนพ่อแกง